สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำตัวโคลัมโบแจกฟรีครับอสูรร่างมนุษย์อาโอบะ ผมจะมาปั้นตัวนี้นะครับให้มันเป็น240 max ไปเลยนะฮะแล้วก็จะพาน้องไปรีวิวสักนิดนึงพาน้องไปเป็นทีม P100 ด้วย P100 โคลัมโบครับผม ตอนเนี้ยผมมีอยู่ P5 นะตัวละครตัวนี้นะครับ เลเวล140อยู่ ก่อนที่จะเข้าไปทำ240 max นะครับเรามานับกันครับผม บึบ กดขายนะครับ ดูนะ ทุกตัวที่ผมติ๊กตรงนี้นะครับคือร่าง ultra P5 ทุกตัวนะตอนนี้มี20ตัวครับ เดี๋ยวผมจะปั้นอีก1ตัวเป็นตัวที่21นะครับ แบบนี้ นี่ไง อาโอบะ เราจะสามารถจับได้จาก stage วิ่งนะครับแล้วก็ stage พิเศษนะครับผม เอาร่างธรรมดาเนี่ยรวมกันนะครับ นี่5ตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นร่าง ultra นะครับ หรือว่าขั้นสูงนั่นเอง ปึบ21 ultra นี่นะ21 ultra ตัวละ P5 ก็คือ P100 พอดีครับผม เอาแล้ว21ตัวแล้วนะครับผม ปึ๊บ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  นับดูอีกที เอานี่นะฮะ21 ultra นะครับ ครบนะครับ21 ultra เราต้องเอาตัว ที่มันอยู่บนหน้าจอนี่แหละ ตัวนี้ผมจะทำเป็นตัวยืนนะครับเป็นตัวยืนเป็นตัวยืน กดเพิ่มครับ อาโอบะ ไปครับเอาตัวที่เหมือนกันโยนลงไปครับ P100 จัดไป จะกำเนิด P100 แล้วครับผม P100 โคลัมโบฮะ เดือนเนี้ยผมวิ่งไป10ล้านนะครับวิ่งทำคะแนนได้10ล้าน ก็เลยจะได้ อาโอบะเนี่ย ไวนิดนึง P10 และ ขาดอีก10ตัวนะครับผมเอาแต่เรนเจอร์ โยนลงไปครับ โยนลงไปเรื่อยๆดีไซน์ตัวละครน้องเขาน่ารักดีนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บและนี่คือเซตสุดท้าย บึบ25เอ้ยบวก15เซตนี้ครับ จะเป็นเซตที่20 เอาละ เราต้องกินกบเขียวนิดนึงครับ กินกบเขียวไป กบเขียวเราพอมีอยู่นิดหน่อยโอเคฮะ เลเวลตัน พอตันปุ๊บผมจะสลับไปเป็น hyper ผสมลิงแป๊บหนึ่ง คนทหารคัส เอาตัวที่เหมือนกันนะครับตัวจุติที่เหมือนกันน่ะโยนรวมกันไปเลย เดี๋ยวถ้า มันเกินนะฮะระบบเนี่ยเขาจะทำการทอนเรามานะเขาจะคืนตัวเรามาให้เรานั่นเองตอนนี้ลิงคัสผมบวก10แล้วไอ้ P10 แล้วครับผม เอาละครับ เปลี่ยนร่างครับจาก ultra กลายเป็น hyper บุบ สวยงาม อาโอบะครับผม สลับไปมาได้นะครับเลเวลไม่ลดเห็นไหม240สลับไปมาได้เวลไม่ลด เมื่อเราสลับเป็น hyper แล้วเนี่ยอย่าลืมไปรับ ruby นะครับ เดือนนี้ผมก็จะทำแค่ตัวแจกฟรีโคลัมโบนะครับเปิดกาชาแล้วตัวใหม่ไม่มาครับก็พอนะครับ เราจะดอง ruby กันต่อไปนะครับผม กดรับ ruby ครับ5 ruby ที่ร่าง ultra นะครับ กดรับ ruby ทีครับที่ร่าง hyper ครับผม นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าค่าศักยภาพน้อยนะครับค่าศักยภาพน้อยให้เปิดกาชาหาตัวละครที่เรายังไม่มีเนี่ย พอเปิดมีปุ๊บ ทำ max ครับทำร่าง max ร่างธรรมดาร่าง ultra ร่าง hyper อย่างนี้นะครับมันก็จะบวกเนี่ยอย่าง3ช่องตรงนี้นะ บวก6เลยนะครับอย่างนี้คือบวก6ค่าศักยภาพเลยนะครับผม ไปดูค่าศักยภาพที่เพิ่มขึ้นมากัน เพิ่มค่าศักยภาพ เนี่ย บวกเพิ่มไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ max นะครับ ก็ up ไปดิ เมื่อกี้เราทำ ultra max hyper max ใช่ไหมมันก็จะบวกเพิ่มเข้ามาอีก2นะครับ ผมก็จะเพิ่มได้อีก2ลูกแก้ว403กลายเป็น405ตันแล้วครับผม เดี๋ยวตัวละครใหม่ๆออกมาผมเปิดกาชาปุ๊บทำร่าง max ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวก็ตันอยู่ที่ 2,500 ครับผมใกล้แล้วขาดอีก95รออีกนิดรออีกนิด 2,500 รู้เจอกันเร็วๆนี้ ณตอนนี้นะครับ ผมปั้นสาวสวยอาโอบะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไป ใส่เกียร์แบบนี้เหรอเนี่ยอะแบบนี้ก็ได้ผมใส่แบบนี้ไปวิ่งมานะครับ stage วิ่ง เกียร์ที่ใส่ให้นะครับคือปืนชั้นเยี่ยมลีโอนานะครับ option นี้จะเลือกเป็นลดระยะเวลาที่สร้าง Ranger นะครับผม รองเท้าปีกเมฆครับค่าสีทองด้วย แล้วก็นาฬิกาครับ เอาไว้วิ่งเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ใส่แบบนี้ไปก่อนอะ น้องนะครับน้องอาโอบะนี่นะครับเป็น Ranger สายว่องไวธาตุไฟนะครับผมเลเวล240 max แล้วนะฮะ damage ตอนนี้นะครับ 1.9 ล้าน เลือด16 ล้านครับผม ไปดูในรายละเอียดกัน ระยะโจมตีครับ180ก็จะยืน กลางๆหน้าๆนิดนึง ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ครับผม 8.5 วิเนี่ย ก็ถือว่านานอยู่นะ max แล้วเนี่ยยังนานเลยเพราะว่าเป็นตัวโคลัมโบแจกฟรีจะเป็นประมาณนี้แหละครับผมแต่แร่ธาตุเขาใช้ไม่เยอะนะ 1,080 เอง เฟี้ยวฟ้าวอยู่อ่ะ อ่าน skill กันนิดนึงครับผม มาฉลองชัยชนะกันอ๋อชื่อ skill ดีเนี่ย ก็เป็น skill buff นะครับให้แก่พรรคพวกนะผม เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เอ้ยเฟี้ยวครับ 100% นะ แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำนะครับ 20% โอเค อันนี้เป็น skill damage แน่เลยฮะ จะเทพหรืออะไรก็ช่างแต่ฉันเป็นพี่สาวฮะ ชื่อ skill เฟี้ยวดีก็จะยิงลำแสงนะครับอันทรงพลังออกไปนะครับผม ดูนะออกจากปากด้วยโอ้โห เหมือนหุ่นยนต์เลยวะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูในเกมนะครับผมก็จะมีลดอัตราการหลบหลีกศัตรูนะครับ 40% นะครับผมแล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีศัตรู 50% สร้างความเสียหาย 2,200% นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ย อันนี้แวะมาดูความสามารถก่อนถ้าเรามีโคลัมโบแก๊งนี้นะครับอย่างน้อย2ตัวนะ buff พลังโจมตีจะทำงานนะครับผม ฟื้นฟูพลัง ฟื้นฟูแร่ธาตุ อ๋อจะคืนบางส่วน ถ้า Ranger พ่ายแพ้ ประมาณนั้นล่ะ ไปรีวิวก่อนอยากรู้ไอ้ damage ยิงลำแสงออกจากปากจะเป็นยังไง รอดูเลยรอดูเลย เข้าที่ stage หลักนะครับ ผมจะรีวิวที่ด่านสักประมาณด่าน300แล้วกันอะน้องเขายังไม่น่าเก่งเท่าไหร่ ดูแร่ในเกมก่อนนะครับผมใส่รถแร่มาแค่ช่องกลางช่องเดียวนะครับเป็นรองเท้านะครับผม แร่ตอนเนี้ย405ก็ถือว่าไม่เยอะนะ กดออกมาครับ เดินน้องเดินออกมาเร็วครับ ยิงลำแสงโอ้โหเฟี้ยว เฮ้ยออกจากปากจริง อุ้ย ยิงลำแสงออกจากปากครับ อุ้ยหลุดไปไหนแล้วนี่ไง เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่นะ อันนี้การโจมตีปกติผมสะบัดนะครับแล้วนี่ก็ buff นะครับผมนี่ไง buff จะเป็นก้อนอะไรสีฟ้าๆเนี่ย อยู่บนหัวนะครับ buff ให้พรรคพวกด้วยนี่ buff ติดครับ ยิงลำแสง โอ้โหเฟี้ยวครับเฟี้ยว โจมตีปกติก็ผมยาวด้วยนะ <laughs> แน่นอนจริงๆ อีกสักทีอีกสักทีนี้ เดี๋ยวขออ่าน skill buff หน่อยนะมันยังไงวะเนี่ย กินท้อเมืองอสูรโอ้เขาเรียกท้อเมืองอสูรนะครับผม กินท้อเมืองอสูร เหมือนเป็นผลไม้ปีศาจเมืองอสูรอะไรประมาณนั้นนะฮะ อีกสักที ด่าน300เช่นเคยนะครับผม เดินออกมานะครับ อาโอบะเดินออกมาแล้วครับ เดินออกมาลูก บัฟเลยครับแล้วก็ยิงลำแสงครับผม ผมสะบัดบัฟก่อนบัฟก่อนยิงลำแสงครับผม ก็มาดีครับก็มาดีครับ ผมสะบัดไปลูก บัฟแล้วครับบัฟยิงลำแสงวัวเฟี้ยวครับผมเฟี้ยวเฟี้ยว อาจจะยืนใกล้นิดนึงแต่ไม่เป็นไร น้องเขาเป็นตัว P100 นะครับความสามารถของเขาก็ทำหน้าที่เป็น P100 ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเอาน้องเนี่ยไปลงในทีม P100 นะครับดูซิจะเป็นยังไง ทีม P100 ผมจัดไว้ทีม5นะครับผมจะเอาตัวนี้ออกไปนะครับบึบแล้วก็ใส่น้อง อาโอบะลงไปนะฮะนี่นะฮะ อาโอบะ มา ดูสิ เดี๋ยว ขอ ถอดก่อน อยากลดแร่ให้แบบว่ามันลดแร่เยอะๆนิดนึง มีธาตุอะไรธาตุไฟเหรอ ลดแร่โอ้ย ถ้าผมใส่หมอนของคิงเข้าไปจะเป็นยังไงครับทุกคน แร่ไม่ถึง100แน่นอนลดแร่3จุดนะครับดูนะฮะ ลดแร่นี้นะ ลบไป 37.2 นะครับ หมอนของคิงมันลดอยู่แล้ว30ใช่ไหมผมเอา option ลดไปอีก18นะครับ ไปดูในเกมแล้วผมจะไปเล่นด่าน P100 นะครับทำทีม P100 มาเพื่อการนี้ไปตะลุยด่าน444กันดีกว่า 444 เลยขึ้นไปลูกขึ้นไปทีม P100 มาแล้ว น้อง อาโอบะด้วยอยู่ทีม5นะครับ เพื่อนๆรอดูนะครับดูแลในเกมก่อนนะ อาโอบะ42 42ทาเคมิจิ65 พัดไปก่อนพายุพัดไปก่อน เหมือนเริ่มเกมกันใหม่ ไปฮะกดปล่อยตัวไปกด auto ไปเลยก็ได้อะกด auto ไปนะอุ้ย ดูป้อมนี่ เลือดเหลือ29นะครับผม เกือบไปแล้ว นี่ครับ กด auto นะครับผม นี่น้องยิงลำแสงไป ทีม P100 ผมก็จะตึงๆนิดนึงนะครับ จะตึงๆนิดนึง กบดำมันเหลือยัดเลยโคลอมโบที่แบบว่าเราเปิดกาชาได้แล้วเราคิดว่า damage แรง ผมจับยัดเลยเป็น P100 นะฮะ ออกมา โคลอมโบเต็มทีมเลยโคลอมโบ P100 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่า ผมใส่เกียร์อะไรให้โคลอมโบนะฮะ จัดไว้ทีม5นะเห็นปะ500 P 500 100% ก็คือแต่ละตัวเนี่ยมันเป็น P100 มี5ตัวก็500 P 500นั่นเองนะครับ นี่ฮะโอลิเวอร์ครับผม P100 นะครับ9ดาว max ด้วย ฟิต P100 P100 เหมือนกัน จอมมาลิมูรุโอ้ใส่เกียร์แบบนี้ damage หนักเหมือนกันนะ8ล้าน โจมตี8ล้านนะ damage 8ล้าน ฮาเคมิกิครับ P100 เหมือนกัน P100 และตัวล่าสุดที่เราเพิ่งทำมานะครับ อาโอบะ แต่ damage นี่น่าจะน้อยสุดเลยมั้งเนี่ย1.9 ล้านเอง แต่มันก็เป็น P100 แล้วนะเฟี้ยวดีครับเฟี้ยวดี นี่นะตัวพวก ดูคนโบขึ้น9ดาวนะครับโอ้โห damage พุ่งเลยครับแต่ละตัว ขึ้น9ดาวทั้งนั้นเลยฮะ ผสมเกียร์ฟรีเกียร์แจกฟรีเกียร์กบบ้างนะครับ ประมาณนี้ทีม P100 สุดแกร่งนะฮะ ไป ตะลุยตัวจุติหน่อยดี จับมังกรแล้วกัน ผมจะเอา ตัวโคลอมโบนี่นะครับ5ตัวของผมนะโคลอมโบสุดเฟี้ยว อาโอบะเพิ่งปั้นมาเมื่อกี้ ไปจับตัวจุติกัน ระดับยากเลยนะยากมากยากมาก จับมังกรกันนะครับ ยากมาก ดูสักรอบหนึ่ง จะเป็นยังไง ปล่อยเลย เล่นหน้าเดียวก็พอ ยิงอุ้ย ปิวเลย โอ้โห damage โคลอมโบของผมเอาเรื่องนะฮะ แล้วเราจับ ระดับยากมากนะครับ มันก็จะ โอกาส drop ตัวจุติมีเยอะในอนาคตผมอาจจะไม่ได้ฟาร์มกบเขียวแล้วผมก็จะเอาตัวจุติไปยัดแทนกบเขียวก็ได้ในอนาคตนะครับ บึ้ม มังกรไม่ออกซองแทงกุไม่ออกนะครับ อันนี้คือ ผู้เล่นทั่วไปที่ไม่มีทีม P100 จะได้ประมาณนี้แล้วดูผมกดต่อไปนะมันจะได้โบนัสอีก2โบนัสเลยนะครับเขาเรียกว่าโบนัสเลียวนาด นี่ครับ บึบบึบ อันนี้คือผลพวงจากการที่เราทำ P100 มานั่นเองนะ P100 10 ตัวนะครับผมจะได้โบนัสเลียวนาดเพิ่มเข้ามานะครับ ประมาณนี้ตัวจุติก็จับได้ด้วยง่ายๆเลยครับผม คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีทีม P100 ดีกว่าทั้ง10ตัวนะจะได้รวมกันทั้งหมด3ชิ้นนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีทีม P100 จะได้แค่ชิ้นเดียวพูดง่ายเลย แล้วดูนะ1ต่อ3 1ต่อ3รัวๆแบบเนี้ย คนที่มีทีม P100 ได้เปรียบเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมทำทีม P100 สุดแกร่งกันนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน วันนี้ถือว่า Mission Complete นะครับปั้น อาโอบะ นะครับเป็น P100 240 Max สำเร็จนะครับ เฟี้ยวตัวนี้เฟี้ยวแน่นอนเข้าสู่ทีม P100 PR ไปเลย <laughs> โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย